ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆ แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ
สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพี่น้อง ป้องปายสุขุสุคนนะพี่น้อง มื้อนี้พบกับผมบ่าวหนองคายชมรมคนหน้าวัด มักม่วนมักแซ่บตามกระเยิมเข้าอีกแล้วพี่น้อง อ่า มื้อนี้เนาะก็จะมาแนะนำ การเล่น Intro เพลงของอ่า ทางนักร้องทางฝั่งซ้าย สปป.ลาวเนาะพี่น้อง เอ่อเพลงกฐิน กฐินคืนถิ่นครับผม ของ อ่าสิริพร ศรีประเสริฐเนาะของทาง สปป.ลาวฝั่งซ้ายของน้ำโขงเราเนาะ ก็ จากที่ผมเล่น ต้นคลิปไปแล้วเนาะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวผมเล่นช้าๆให้เบิ่งอีกรอบนะครับผมอ่าเริ่มกันเลยนะครับผมบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อง เพลงนี้อยู่ในคีย์ F sharp minor ครับ อ่าท่อนต่อไปครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ ก็เริ่มจากช่องอ่าที่สองครับช่องที่สองสายหนึ่งนะครับ แบบนี้ครับ สายหนึ่งช่องที่สอง แล้วก็ จับสายสองช่องที่สองไว้แล้วก็มาที่ช่องห้าของสายสองครับ แล้วก็ลง สายหนึ่งช่องที่สองอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ full off full off ช่องที่ห้า สายสองกับ ช่องสองครับ แล้วก็ hammer on สายสามช่องที่สองกับช่องที่สี่ครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ จาก hammer on สายสามช่องสองกับช่องสี่แล้วก็มา อ่า ช่องที่สองของสายสองเป็น full off ของ สายสองช่องที่สองกับช่องที่ห้านะครับ ประมาณนี้ครับ มันจะเป็นเสียงแท็กซี่นะครับ ครับท่อนต่อไป แล้วก็มาสายหนึ่งช่องที่สอง แล้วก็จะจับสายสองช่องที่สองแล้วก็ full off ของ สายสองช่องสองมาช่องห้า แล้วก็ลงมาดีด สายหนึ่งช่องสองครับ แล้วก็เลื่อนลงมาช่องที่ห้าสายหนึ่งครับ แบบนี้ครับ ช่วงเลื่อนลงมาก็จะดีด ช่องห้า ของสายหนึ่งครับมันก็มาช่องเจ็ด ของสายหนึ่ง ช่องห้าช่องเจ็ด แล้วก็มาย่ำที่ช่องเจ็ดสายสองสองเทื่อครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ท่อนต่อไปก็ตรงนี้เนาะครับผมเอ่อ สายหนึ่งช่องเก้ากับช่องเจ็ด สายหนึ่งช่องเก้า ช่องเจ็ดช่องเก้า เก้าแล้วก็สิบเอ็ดสิบสองแล้วก็มาช่องสิบสองครับ อ่าแบบนี้นะครับก็จะมาช่องเก้าช่องเก้ากับช่องเจ็ดนะครับสายหนึ่ง แล้วก็มาช่องสิบสอง หลังจากช่องสิบสองแล้วก็มาที่ช่อง ห้าครับ ห้ากับเจ็ด แฮม แฮมมาออน ช่องห้ากับช่องเจ็ด สอง สองรอบ แล้วก็มาที่ช่องเก้าครับผม ท่อนนี้จะเป็นสี่ครับ อ่ะ ท่อนต่อไปครับ อ่ะ ท่อน ท่อนนี้จะช่องนี้เนาะ สายหนึ่งช่องนี้แหละ ช่องที่เจ็ดกับช่องห้า แล้วก็มา ช่องเก้า แล้วมาที่สายสอง สายสองให้มาอ่อนมา สายอ่อน เอ่อ สายสองช่องสองให้มาอ่อนมา สายสองช่องห้า แล้วก็มาลงสายหนึ่ง ช่องที่สองครับ เราจะเล่นตั้งแต่แรก จนมาถึง อ่า เมื่อกี้นี้นะครับ แบบภาษานะครับ ครับท่อนนี้ประมาณนี้ครับ ท่อนต่อไปครับ เริ่มจาก สายสองช่องสองครับ <coughs> สายสองช่องสองให้มาอ่อนมาที่ช่องห้าครับ ดีดเทื่อหนึ่งจาก จาก จากช่องสองตกลงมาช่องที่ห้าครับ สายสอง แล้วก็ลงมาสายหนึ่งช่องสองครับ แล้วก็ลงมาสายหนึ่งเป็น full off ช่องสี่กับช่องสองของสายหนึ่ง สองรอบครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ สองรอบแล้วก็ใส่อีกรอบนึง แล้วก็ขึ้นมา full off สายที่สองช่องนี้ช่องสองกับช่องห้าครับ มันจะเป็นสำเนียงแบบนี้นะครับ ท่อนต่อไปครับ ให้มาอ่อนสายสองช่องสองช่องหาไปเลยครับ Hammer on สายสองช่องห้าแล้วก็ลงไปสายหนึ่ง ช่องสอง ให้ hammer on อีกสองรอบครับ Hammer on สายสองกับสายห้า ช่อง สายสอง ช่องสองกับช่องห้าครับขอโทษช่องสองกับช่องห้าสองรอบ เราขึ้นมาสายสามช่องสอง hammer on มาสาย hammer on มาช่องสี่ของสายสามเนี่ยครับ Hammer on แล้วก็ลงมาจบช่องสอง สายสองครับ ไม่เป็นลักษณะนี้ครับ อ่าช้าๆอีกรอบนะครับ ช่องท่อนตรงนี้ช้าๆอีกรอบนะครับ อ่าท่อนต่อไปครับ สายสองช่องสองครับ สายสองช่องสองมาช่องห้า ช่องห้าแล้วก็ช่องเจ็ด ลงมาสายหนึ่งช่องสี่ สายหนึ่งช่องสี่แล้วก็มาช่อง เจ็ด เจ็ดแล้วกลับมาช่องสี่ครับ อ่า ครับผมแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ สายสองช่องที่ห้า ช่องที่เจ็ด สายหนึ่งช่องสี่ช่องเจ็ดครับ ขึ้นมาสายสามครับช่องที่ หกครับ แล้วก็ลงมา สายสองช่องที่ ห้า เจ็ดอีกรอบครับ ท่อนนี้เป็นแบบนี้ครับ อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าท่อนต่อไป อ่า สายสองช่องที่เจ็ด สายสองช่องเจ็ดสายหนึ่ง ช่องสี่ครับ สายสอง ช่องที่ห้า แบบนี้ครับ สายสามช่องหกครับ สายสองช่องห้า สายสองช่องเจ็ดครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าครับ ท่อนต่อไปครับ สายสามช่องที่หกครับ เริ่มสายสามช่องที่หก สายสองช่องห้าช่องเจ็ด สายสามช่องหก สายสองช่องห้าช่องเจ็ดครับ แล้วก็มาสายสองช่องห้า แบบนี้นะครับ สายสามช่องสี่ช่อง หกครับ แบบนี้ครับ อ่า ต่อไป ครับ ต่อไปก็เป็น สาย สี่ ช่อง สี่ ครับ สาย สี่ ช่อง สี่ ลงมาสายสามช่องสอง แล้วก็ช่อง สี่ แล้วก็ลงมาสายสองช่องสองครับ แบบนี้ครับ ต่อไปครับ แล้วก็มาย้ำ สองเทือ ช่องสองสายสองสองเทือ ขึ้นมาสายสามช่องสี่ครับ แบบนี้ครับ ช่องสองสายสองย้ำสองเทือ แล้วก็ขึ้นมาสายสามช่องสี่ครับ แล้วก็ลงมา สายสองช่องสอง มาช่องห้าครับของสายสอง สไลด์ลงมาช่องเจ็ด จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมลอง อ่า <coughs> เล่น เล่นซ่าๆตั้งแต่แรก จนจบ รอบหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม หวังว่าจะเป็น แนวทางให้ ผู้ที่กำลังฝึกหัด เพลงนี้มักเพลงนี้อ่าอาจจะ บ่มากก็น้อยนะครับผม ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับสำหรับผู้ที่ อ่าเล่น เก่งๆแล้วเนาะครับผมอันนี้ก็ อาจจะเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะสำหรับคน ที่กำลังฝึกนะครับผม อ่าคลิปนี้ก็ขอพอส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับ
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ